เรื่องราวบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรแน่นอน รวมทั้งโลกแห่งกีฬาลูกหนังก็เช่นกัน เช่น story ของชายที่ชื่อแมทธิว สมิธที่กลับชีวิตไม่ต่างจากนักผจญภัย การออกเรือข้ามทวีปจากยุโรปสู่แผ่นดินอันไกลโพ้นอย่างออสเตรเลีย ผู้ที่ยอมปล่อยมือจากตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดมาสวมสตั๊ดเป็นนักฟุตบอลอาชีพในวัย 27 ปี แต่ทั้งหมดมันคือการทำความฝันให้เป็นจริง และยังเต็มไปด้วยความท้าทายสู่ความสำเร็จ แม้จะเริ่มต้นการเป็นนักเตะอาชีพช้ากว่านักฟุตบอลทั่วไป แต่แนวรับสัญชาติอังกฤษมีชีวิตลูกหนังที่ไม่ธรรมดาและไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าใคร โดยสมัยร่วมทีมอยู่กับบริสเบนรอทีมในเอลีกแดนจิงโจ้ก็สามารถพาทีมคว้าถ้วยแชมป์ได้อย่างมากมาย ก่อนจะตัดสินใจครั้งใหญ่อีกคำรบ ด้วยการย้ายถิ่นเลือกค้าแข้งในดินแดนสยามกับสโมสร BGFC หรือในชื่อใหม่ BG ปทุมยูไนเต็ด โดยวัย 32 ปีของแมทธิว สมิธทำให้ฤดูกาลแรกในไทยลีก เจ้าตัวยังคงโชว์ผลงานได้อย่างแข็งแกร่งและอย่างยอดเยี่ยม สร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลไทยเป็นอย่างมาก จนกลายเป็นตัวหลักของทีมเดอะแรบบิทที่ได้รับความไว้วางใจให้สวมปลอกแขนกัปตันทีมนำทัพนักเตะลงสนามอย่างต่อเนื่องมากถึง 33 นัด และยิงได้ 4 ประตู ผ่าน 4 ฤดูกาล ผลงานของกัปตันสมิธได้ลงสนามเป็นเสาหลักในเกมรับอย่างเข้มแข็งและสุดแกร่ง นับรวมทุกรายการได้โอกาสลงสนามมากถึง 129 นัด และยังเป็นนักเตะต่างชาติคนแรกที่ลงสนามในไทยลีกกับ BGPU มากกว่า 114 นัด เคียงข้าง 5 นักเตะระดับตำนานของทีมอย่างอำนาจแก้วเขียว พีรพงษ์พิชิตโชติรัตน์ ชาตรีฉิมทะเล นฤทธิ์ทวีกุล และสุภชัยคมศิลป์ ดาวเตะจากชิเชสเตอร์ประเทศอังกฤษ คือแบบอย่างของนักเตะอาชีพที่นักเตะไทยต้องศึกษาและควรก้าวเท้าตาม ทั้งเรื่องระเบียบวินัย ความทุ่มเทในสนาม ความจริงจังในการฝึกซ้อม การวางตัวสมความเป็นมืออาชีพ การให้เกียรติสโมสร เพื่อนร่วมทีม สื่อมวลชน จนเป็นที่รักของแฟนบอลทั้ง BGPU และทีมร่วมลีกอย่างแท้จริง งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกรา เช่นเดียวกับวิถีฟุตบอล คือเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อกาลเวลามาถึง วันนี้แมทธิว สมิธและ BGPU ต้องหยุดเส้นทางความสุขไว้ที่ 4 ปี และต้องแยกทางเพื่อเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ในแบบฉบับของตัวเอง การจากลาอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องทำใจ ทว่ายังไว้ซึ่งความทรงจำที่สวยงามอยู่มากมาย ผลงานและความทุ่มเทในสนามของกัปตันสมิธจะไม่มีวันเลือนหรือจางไป เพราะในวันนี้แฟนบอลเดอะแรบบิทต่างพร้อมใจกันยกย่องกัปตันสมิธให้เป็นแข้งระดับ legend ของ BG ปทุมยูไนเต็ดไปแล้วอย่างไม่ต้องสงสัย
สวัสดีครับ BG fans. It was with a heavy heart that my time at the club has come to an end. I gratefully thank you for your continued support and appreciation for you classing me as a legend during my time at the club. Best of luck for this coming season. I'll be watching from afar and hope to see you soon.